สำหรับวันนี้เราจะไปวัดหลวงขุนวินกัน วัดหลวงขุนวินอยู่ที่อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ เป็นวัดสวยงามที่เก่าแก่อยู่ใจกลางป่า แล้วก็มีความอลังการทางด้านศิลปะนะมากกว่า 700 ปีแล้ว แต่ในการเดินทางของเราจะให้ไปทางเรียบธรรมดามันก็น่าเบื่อนะสิ เราก็ต้องหาเส้นทางแห่งความลับไปกันซะหน่อย โดยเส้นทางเริ่มจากสะเมิงไปวัดหลวงขุนวิน แต่เป็นทางดินนะ แล้วนี่ก็คือ เขาลืมผจญภัย ตอนวัดหลวงขุนวินอาจจะยังนะ ในช่วงฤดูฝนแบบนี้ คนทั่วไปก็มักจะไม่อยากออกไปไหน ให้ตัวเปียกเพราะฝนตก แต่สำหรับเขาลืมและผองเพื่อนแล้ว เขากลับไม่คิดแบบนั้น เขาคิดว่าการอยู่บ้านมันสบายเกินไป เขาอยากจะออกมาเผชิญโลกภายนอก การที่ได้ขี่รถตากฝนตากแดด มันเปรียบเสมือนได้รางวัลชีวิตขนาดนั้นเลยเหรอ โดยการเริ่มต้นเส้นทางวันนี้ เขาได้ขี่มาจากแม่ริมขึ้นมาถึงสะเมิง
แวะมาจอด จุดชมวิวอำเภอสะเมิงครับนี่วันนี้สมาชิก วันนี้น้องท็อปครับ แล้วก็มีพี่เทคเหมือนเดิม มาดูวิวกันหน่อยฮะ โอ้ฝนตก ตกทางนู้นฮะขาวเชียวเรามีทางนู้นนิดหน่อย ไม่เป็นไรรอลุ้นข้างหน้าครับไหวไม่ไหวว่าอีกที บันเทิงหรือบรรลัยฮะ <laughs> สรุปว่าเดี๋ยวเราลองไป ดูฝนกันครับ อาจจะตกไม่เยอะฮะแค่ปล่อยๆอย่างนี้ก็โอเคครับ
ขี่ออกมายังไม่ทันขาดคำ ฝนก็ตกลงมาพรำๆซะแล้ว แถมถนนก็ยังดำเงาขนาดนี้ ถ้าขี่ไม่ดีบารมีไม่เกิดไม่พอ ได้นอนรอรถโรงพยาบาลมาแน่นอน
ก็มันลื่นน่ะสิ
พอเราขี่มาถึงสามแยกสะเมิงเราก็เลี้ยวซ้ายกันได้เลย ถึงตรงนี้เพื่อนๆไม่ต้องห่วง เพราะถ้าหากเพื่อนๆจะตามรอยมาแล้วก็สามารถเปิดแมป Google ตามมาได้เลย จากตรงนี้เราก็ขี่ตรงไปเรื่อยๆเลย จนถนนลาดยางทางดำเริ่มจะไม่ดำเพราะเป็นคอนกรีต
ไม่รู้ชัวร์ป่ะครับเปิดแมปดีกว่าฮะให้พี่เทคเปิดแมปอยู่ฮะ ดูทุ่งนาไปก่อน ไปทางนี้ใช่ไหมครับ
ขี่ไปขี่มาเริ่มไม่ชัวร์กลัวจะหลง ก็ต้องแวะลงข้างทางเปิด
แสดงว่ามัน
แยกซ้าย
แมปดูกันหน่อยครับ
ตอนนี้เราอยู่นี่ฮะ อ๋ออยู่นี่วัดหลวงขุนวิน
เอาถูกแล้วก็ไปกันต่อสิรออะไร
ถูกแล้วครับแล้วก็ตรงไปต่อครับ
ข้างทางต้นไม้ใบหญ้าสีเขียว แบบนี้แหละที่เขาลืมตามหา ติดที่ว่าเส้นทางนี้ค่อนข้างจะเปลี่ยวใครมาคนเดียวก็ระวังหน่อยนะจ๊ะ
ลานกลางเต็นท์สะเมิง
ขี่เข้ามาไม่นานเจอกับลานกางเต็นท์สะเมิง ตรงนี้ mark ไว้ให้เผื่อใครอยากจะมา เปิด Google Map และ search หาปักหมุดตามมาได้เลย ขี่เข้ามาไม่นานก็เจอวิวสะพานชวนเร้าใจ
ขอดูน้ำหน่อยครับ โอ้ทางนู้นฝนตกครับที่เราจะไป เอาเรื่อง น้ำก็ค่อนข้างจะแรงฮะฝนน่าจะตกช่วงนี้ แดงด้วย ไป
จอดบ่นอะไรก็ไม่รู้ ดูฝนแล้วก็ยังจะไปต่ออีก ตรงนี้ฝนเริ่มปล่อย แต่พอขี่ไปอีกหน่อยอ่ะ เอ้า เป็นเรื่องดิ
ฝนตกหนักครับจอดใส่เสื้อฝนแล้ว ไม่ไหวจริงๆหนักมากๆแต่ก็ต้องไป เย้ นอนอยู่บ้านเล่นเกมก็ดีอยู่แล้ว
ก็นั่นแหละจริงๆครับ นอนอยู่บ้านเล่นเกมก็ดีอยู่แล้ว จะออกมาตัวเปียกทำไมฮะ <laughs> ทางดินเส้นนี้ครับ มันไม่มีอะไรยากครับยกเว้นตอนฝนตกนะครับ เพราะว่าวันนี้เรามากับ tenere 700 ที่ยังใส่ยางกึ่งวิบากอยู่ฮะ นั่นหมายความว่าฝนตกแบบนี้จะทำให้เส้นทางมันเละนะครับ แล้ว tenere 700 ก็จะไปไม่ได้นะฮะ เพราะมันจะลื่นล้มตลอดเวลานะครับ แต่ว่า เราก็ยัง ไม่แน่ใจครับ เราต้องไปดูให้เห็นกับตาก่อนครับ ต้องไปลองก่อนครับ <laughs> เผื่อไปได้แล้วก็จะไปต่อนะฮะ มันก็เลยจำเป็นต้องขี่ไปอีกจนถึงทางดินนู่นเลยครับ ในระหว่างทางครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าเราจะขี่ชนกับหมอกเลยนะครับ เพราะว่าต้นไม้อุดมสมบูรณ์มากครับ เป็นป่ารกทึบนะครับ ฝนตกทีนึงก็หมอกก็เต็มเลยฮะ บรรยากาศนี้หาดูไม่ได้ครับ ถ้าอยู่บ้านนะฮะ <laughs> ก็คงไม่เจออะไรแบบนี้นะ เราขี่ตากฝนกันมานานแล้วก็ไกลมากแล้วครับผม จนมาเจอหมู่บ้านฮะ ก็ขอหลบนะครับ ไม่ไหวแล้วครับ ตกหนักเหลือเกินครับฝน เห็นในกล้องนี้ดูเหมือนจะไม่หนักอะของจริงหนักมากเลยนะฮะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอะไรเนี่ย โอ้จอดนี้ได้ไหมพี่จอดได้ปะ หลบก่อน หลบฝนก่อน โอ้ขอโทษเกือบกัน หลังจากถามเส้นทางเขานะครับเขาก็บอกว่า ฝนตกอย่างนี้ก็โหดเอาเรื่องอยู่ครับ ไม่รู้ว่ารถพี่เทคจะไปได้เปล่านะเพราะว่าเป็นยางกึ่งวิบากนะครับ เดี๋ยวลองไปดูข้างหน้าครับ
ชาวบ้านเขาก็บอกอยู่ แต่ทั้งที่รู้ก็ยังจะไป อย่างว่าล่ะครับ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น มาถึงแล้วก็ขอไปเห็นเองซะหน่อยว่าทางเป็นยังไงจะไปได้หรือไม่
แล้วของแท้ โอ้ อ๋อเป็นทาง ซีเมนต์ครับไปได้ดันเนินนะฮะ ไปไกลๆ
ดันเนินกันมาตั้งไกล ผ่านหมู่บ้านมาก็หลาย ระหว่างทางก็ยังมีป้าย เพื่อนๆเห็นแล้วยังอยากจะมากันอยู่ไหมล่ะ
ยางฮะ ไปก็ไปกันต่อ ดันเนินดันเนิน
แล้วเราก็มาถึงสักที เส้นทางดินทริปนี้ที่อยากจะลุย เอาเป็นยังไงล่ะ
โอ้ยเอาแล้วทางดิน ข้างหน้านี้มีทางดิน เราต้องจอดรอพี่เทคโอ้ไม่ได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 ้ พี่เทคพี่เทคพี่เทค พี่เทคจอดเลยครับ น่าจะวกกลับ ลื่นลื่น เอาไงวกกลับไหม ลื่นไหม ไปดูก่อน ลื่นลื่น พี่เทคไม่ได้เลยครับ
มากัน3จะหนีไปต่อกัน2คนก็คงจะไม่ได้ แต่ทริปนี้ยังคาใจขอไปข้างหน้าอีกหน่อยก็แล้วกันนะ จังหวะนี้นะครับเอาตรงๆพวกเราก็ยังจะดื้อกันอยู่ครับ ขอลองไปดูข้างหน้าหน่อยครับถ้ามันไม่มีเนินแล้วไปกันได้ก็ เดี๋ยวดึง tenere 700ขึ้นเนินนี้ให้ได้ครับแล้วก็ไปกันต่อฮะ เราก็เลยออกสำรวจครับส่วนท็อปวิบากอีกคันนึงก็คือ ขี่ออกไปข้างหน้านู้นแล้วครับหาไม่เจอแล้วไปสำรวจไกลๆหน่อยครับผมก็ค่อยๆตามไปครับส่วนพี่เทค tenere 700ก็จอดรออยู่ข้างล่างครับยังไม่เข้าลายดินเลยฮะ สภาพเส้นทางที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่นี่นะครับเรียกว่าดินหนังหมูครับเวลาฝนตกก็จะลื่นมากๆอีกอย่างหนึ่งคือว่าปกติแล้วทางดินก็อาจจะมีร่องบ้างนะครับถ้ามันมีร่องลึกเนี่ยเราก็จะสามารถลงร่องแล้วก็ขี่ไปต่อได้ครับ แต่เส้นนี้คือไม่มีร่องน้ำเลยครับมันก็เลยไม่มีอะไรให้ยึดเกาะนะ ยางวิบากก็ยังลื่นเลยครับ ก็ค่อนข้างจะยากไปครับสำหรับรถใหญ่ ตัดสินใจกลับกันดีกว่าครับ
แล้วก็พอไปได้อยู่ครับแต่พี่เทคไม่น่าไหวฮะ โอ้ข้างบนนี่วิวสวยครับ นี่แค่ขึ้นมานี่ก็ลื่นแล้วเนี่ย <laughs> ไป ก็ท็อปไปดูทางมาครับบอกว่าข้างหน้ามีเนินชันอีกฮะแล้วก็ไม่ไหวแน่นอน ก็เลยต้องกลับครับโอ้ย เซ็งดีฮะ มาขี่ทางเรียบซะอย่างนั้นครับ โอ้ยเอาเรื่องเนี่ย เดี๋ยว โอ้โหลื่นลื่นลื่น เบรกนี่ไหลแน่นอน <laughs> ข้างหน้ามีชันกว่านี้ฮะ เบรกไม่ได้นะครับตูดไหลดูดิดูตูดครับดิโอ้นี่ไม่เบรกยังไหล <laughs> หมอกลงครับตอนนี้ว้าว มาได้หมอกตอนนี้ก็โอเค แต่รถนี่สิขี้เกียจล้างว่ะ <laughs> ขี้เกียจล้างครับจะนิดหน่อยแต่ว่าก็ขี้เกียจล้าง
และในขณะที่เราพักพูดคุยกันอยู่ จู่ๆก็มีมนุษย์ต่างชาติโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้พร้อมกับรถเช่าเกียร์ออโต้ธรรมดาขี่กันมาเป็นแผง
น่ะแล้วยางมันฟรีนะ
<laughs> ฝรั่งอยากลองของครับ <laughs> ก็ให้เขาไปลองดูก่อนครับจะได้รู้ ยางปั่นเลยฮะนี่ไปไม่ได้แล้ว ถ้าอยากรู้ก็เอาลองไปทรายดูก่อนครับ
ฝรั่งก็เหมือนกับเรา เขาบอก I want to try
เอาไม่
เราเลยบอกเข้าใจตามสบายเลยลูกพี่ ไปลองดูก่อนไม่ไหวค่อยกลับมา
กลับลงมาแล้วครับ
ผมไปไม่ได้แล้ว มันมีทางอื่นให้ไปอีกไหมครับ แล้วพวกคุณจะไปที่ไหนกันล่ะครับเนี่ย ไปพายค่ะผิดทางครับ What มาผิดทาง you know โอ้ให้ตายเถอะพระสงฆ์ Google Map เลงกูอีกแล้วนายขอดูอีกทีซิ โอ้ my gosh นี่มันผิดทางแล้วนี่ว่า
สรุปเขาก็เปลี่ยนที่ไปครับ เขาว่าจะไป เราก็ไปของเราต่อ เดี๋ยวเราจะไปแถวแถวถ้ำตั๊กแตนกันนะครับ ที่เราเคยไปกันนะ ไปดูวิวกันครับผม
หลังจากช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ต่างชาติในการบอกทางนะครับ เราก็หาที่ล้างแค้นไปใหม่ครับ แทนวัดหลวงขุนวินเพราะว่ามันไกลแล้วครับ เราก็เลยจะไปกันที่ถ้ำตั๊กแตนครับ ซึ่งเราเคยไปกันมาแล้ว แต่หน้าฝนแบบนี้ดอยน่าจะเขียวแล้วก็สวยมากเหมือนกันครับ ไม่รอช้าครับเปลี่ยนเป้าหมายกัน มาถึงตรงนี้เส้นทางคงไม่ต้องบรรยาย Google Map ก็มีช่วยท่านได้ เราตัดไปยังจุดหมายเลยดีกว่า
โอ้สวยเหมือนเดิม
ในโซนนี้นะครับเราจะเรียกกันว่าถ้ำตั๊กแตนครับ ซึ่งจะมีถ้ำที่ชื่อว่าตั๊กแตนอยู่จริง ๆ ครับด้านใน ระหว่างทางไปถ้ำเนี่ยก็จะเป็น พื้นที่เนินเขาแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็น ที่ของชาวบ้านเขาปลูกผักปลูกอะไรกันนะฮะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นที่ส่วนตัวหรือว่าอะไรยังไงครับ แต่ทุกครั้งที่มาเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะฮะ และแน่นอนครับเราจะไม่ไปถ้ำนะฮะ <laughs> เพราะว่าถ้ำน่าจะรกมากๆครับ ไม่ค่อยมีใครไปกันนะ
แล้วนี่ก็คือวิวถ้ำตั๊กแตนครับ ที่เรามาเมื่อ 3-4 เดือนก่อนนะฮะ ตอนนั้นเขากำลังปลูกอยู่เลย วันนี้ งอกงามและเขียวสวยเลยครับ วิว ท้องฟ้าก็เปิดด้วยนะฮะ ไม่มีฝนเลย ต้นชาที่เราเคยเดินผ่านนะครับ ชาหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ไปดูวิวทางนู้นไม่ได้แล้ว ก็มีลูกเด็กเล็กเด็กลูกเล็กเด็กแดงนะนี่ แดดแรงครับ อย่างน้อยก็ ปิดคลิปด้วยวิวสวยๆก็ยังโอเคฮะ <laughs> หลังจากลุยฝนกันมา
แม้ว่าวันนี้เป้าหมายที่ตั้งใจเอาไว้ยังไม่สำเร็จ แต่ไม่เป็นไรนะ เขาลืมและผองเพื่อน วันหน้ายังมีโอกาสหน้าเราคงได้ไปวัดหลวงขุนวินกันใหม่อีกครั้ง สู้ต่อไปนะ
我らを潮にあげ、世界の平和を守るため Go, go, let's go. 輝きましてライナー、ライナー、キカメライナー、カメライナー、ライナー、ライナー。